สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ยังอยู่ในช่องความรู้โอโซนนะครับ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นอยู่ในสวนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับโปรโตเซราทอปส์นั่นเอง ถ้าเกิดตัวนี้โด่งดังมาก เพราะเขาเพราะเขาบอกว่าเจอใกล้ๆกับมันต่อสู้ในทะเลทรายโกบีกับเจ้าเวโรซีแรปเตอร์นะครับ ซึ่งเขาคิดว่าเจ้าโปรโตเซราทอปส์เนี่ยเป็นพ่อแม่ที่ดีมาก มันเลยดังในช่วงนั้นครับ แต่จริงๆ จริงๆเขาจริงๆรังจริงๆรังจริงๆที่เขาเจอเป็นรังของเวโรซีแรปเตอร์ครับ ไม่ใช่โปรโตเซราทอปส์ก็ขนาดนะครับ ขนาดเท่าแกะแล้วก็ แล้วก็ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นบรรพบุรุษยุคแรกของไดโนเสาร์มีเขาด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ครับไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์มีเขายุคแรกก็คือ เกโกสลักนั่นเองนะครับเพื่อนเพื่อนๆอ่านเลยนะครับ นี่ครับ น่ากลัวมากเลยครับเวโรซีแรปเตอร์